สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Big 8 ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง D11A ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและอิสราเอล มาดูกันว่า D11A มีคุณสมบัติและความสามารถอย่างไรบ้าง D11A เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ของไทยร่วมกับบริษัท Elbit System ของอิสราเอล โดยมีพื้นฐานมาจากระบบ PULS Precise and Universal Launching System ระบบ D11A ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทาทรา 6x6 น้ำหนัก 10 ตัน จากสาธารณรัฐเช็กซึ่งมีความสามารถในการเปลี่ยนพออจรวดได้ภายในเวลา 10 นาที D11A รองรับการยิงจรวดขนาด 122 มิลลิเมตร ทั้งแบบไม่ไกลเช่น GRAD ของรัสเซีย DTI 2 ของไทย และชี-30 และชี-40 ของจีน นอกจากนี้ยังสามารถยิงจรวดแบบไกลได้ เช่น Akula 122 มิลลิเมตร ที่มีระยะยิง 40 กิโลเมตร และความแม่นยำสูงโดยมี CEP เพียง 10 เมตร ระบบยังสามารถรองรับจรวด Extra ขนาด 306 มิลลิเมตร ที่มีระยะยิงสูงสุด 150 กิโลเมตร และจรวด Predator Hawk ขนาด 370 มิลลิเมตร ที่มีระยะยิงสูงสุด 300 กิโลเมตร D11A มีความสามารถในการยิงจรวดทั้งแบบเดี่ยวและแบบชุด โดยสามารถครอบคลุมพื้นที่ถึง 3 เฮกตาร์ในการยิงชุดเดียวของจรวด 40 ลูก โครงการ D11A เริ่มต้นในปี 2019 ด้วยงบประมาณพัฒนา 2.2 ล้านดอลลาร์ และได้มีการส่งมอบต้นแบบให้กับกองทัพบกไทยในเดือนสิงหาคม 2024 การพัฒนา D11A มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพไทยในการป้องกันชายฝั่งและตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลาย ระบบ D11A ยังสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติม เช่น Sky Striker ซึ่งเป็นอาวุธโจมตีแบบลอยตัวที่สามารถปฏิบัติการได้นานถึง 2 ชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการ 100 กิโลเมตร ในด้านราคาแม้จะไม่มีการเปิดเผยราคาต่อหน่วยอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลการพัฒนาและต้นทุนของระบบที่คล้ายคลึงกัน คาดว่าราคาของ D11A จะอยู่ในช่วงประมาณ 3.5-5 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วย เมื่อเปรียบเทียบกับระบบยิงจรวดหลายลำกล้องอื่นๆ เช่น HIMARS ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาประมาณ 4.9 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วย และ M270 MLRS ที่มีราคาประมาณ 2.3 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วย D11A ถือว่ามีความคุ้มค่าในแง่ของประสิทธิภาพและต้นทุน การพัฒนา D11A แสดงให้เห็นถึงความสามารถของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัย และการร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากท่านชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Big 8 เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ เสียงดนตรีจบ